โรงเรียนบ้านสารภี ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศ ติดตาม และประเมินผลการดำเนินงาน ตามแนวทางการเตรียมการเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทุกท่านค่ะ ข้อมูลพื้นฐานโรงเรียนบ้านสารภี โรงเรียนบ้านสารภีตั้งอยู่หมู่ที่ 1 บ้านสารภี ตำบลสารภี อำเภอหนองบุญมาก จังหวัดนครราชสีมา เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 360 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 22 คน โดยมีนายสมพร พานอิ่มมะเริง เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน การปฏิบัติงานตามข้อตกลง 6 มาตรการหลัก DMHTRC มีการเตรียมจัดสถานที่ ที่นั่ง การเข้าแถว และการจัดกิจกรรมต่างๆ โดยเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล มีข้อกำหนดหรือแนวปฏิบัติกำกับตรวจสอบให้ทุกคนสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่อยู่ในสถานศึกษา จัดให้มีจุดล้างมือด้วยสบู่และน้ำ หรือจัดวางเจลแอลกอฮอล์สำหรับใช้ทำความสะอาดมืออย่างพอเพียงและใช้งานได้สะดวก มีการตรวจคัดกรองวัดไข้ สังเกตอาการ ซักประวัติผู้สัมผัสเสี่ยงทุกคนก่อนเข้าสถานศึกษาทุกวัน มีการจัดระบบให้เว้นระยะห่าง ลดการแออัด ให้นักเรียน ครู หรือบุคลากร และผู้เข้ามาติดต่อในสถานศึกษาทุกคนไม่ให้เข้าไปในพื้นที่เสี่ยง มีการทำความสะอาดบริเวณพื้นผิวสัมผัสร่วม เช่นห้องเรียน ห้องเรียนร่วม อุปกรณ์กีฬา อุปกรณ์ที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอน ลูกบิดประตู ที่จับประตู และราวบันได การปฏิบัติงานตามข้อกำหนด 6 มาตรการเสริม SSETCQ นักเรียน ครู และบุคลากรในสถานศึกษามีการดูแลตนเองอย่างดี ปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัด การรับประทานอาหารมีข้อจำกัดให้ใช้ช้อนกลางส่วนตัว เพื่อลดการสัมผัสร่วมกับผู้อื่น โรงเรียนจัดอาหารกลางวันที่ปรุงสุกใหม่ ร้อนๆ หรือนำมาอุ่นให้ร้อนทั่วถึงก่อนให้นักเรียนรับประทาน โรงเรียนมี QR Code แอปไทยชนะ เพื่อให้บุคคลที่เข้ามาในสถานศึกษาได้ลงทะเบียนบันทึกการเข้าออกอย่างชัดเจน มีการสำรวจตรวจสอบ สำรวจบุคคล นักเรียน กลุ่มเสี่ยงที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง เพื่อเข้าสู่กระบวนการคัดกรอง มีข้อกำหนดให้กักตัวเอง 14 วัน ถ้าหากผู้ใดเข้าไปสัมผัสหรืออยู่ในพื้นที่เสี่ยงที่มีการระบาดของโรค และมีการจัดการเรียนการสอนแบบ On Hand สำหรับนักเรียนที่กักตัว การปฏิบัติงานตาม 7 มาตรการเข้มงวด สถานศึกษา ผ่านการประเมินไทย Stop COVID Plus และรายงานติดตามการอ่านประเมินผลผ่าน MOE COVID โดยถือปฏิบัติอย่างเข้มข้นต่อเนื่อง การทำกิจกรรมร่วมกัน มีการเว้นระยะห่างระหว่างนักเรียนไม่น้อยกว่า 1.5 เมตร จัดระบบให้บริการอาหารสำหรับนักเรียน ครู และบุคลากร ในสถานศึกษาตามหลักมาตรฐานสุขาภิบาลอาหารและหลักโภชนาการ มีการจัดสิ่งแวดล้อมในสถานศึกษาให้ได้ตามแนวปฏิบัติด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมในการป้องกันโรค COVID-19 โรงเรียนมีแผนเผชิญเหตุสำหรับรองรับการดูแลรักษาเบื้องต้น ครูและบุคลากรมีผลการตรวจคัดกรองหาเชื้อ ครู บุคลากร และนักเรียนได้รับวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 การปฏิบัติงานตามแนวปฏิบัติด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมและการใช้สถานที่ มีการเปิดประตู หน้าต่าง ระบายอากาศก่อนและหลังการใช้งานอย่างน้อย 15 นาที มีการตรวจคุณภาพน้ำและดูแลความสะอาดจุดบริการน้ำดื่มและภาชนะบรรจุน้ำดื่มทุกวัน จัดให้มีถังขยะแบบมีฝาปิดประจำห้องเรียน อาคาร และมีการคัดแยกลดปริมาณขยะตามหลัก 3R การปฏิบัติงาน การเตรียมการจัดการเรียนการสอน มีแผนการจัดการเรียนรู้ตามรูปแบบการเรียนการสอนที่โรงเรียนจัด ซึ่งทางโรงเรียนบ้านสารภีได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนใน 2 รูปแบบ ได้แก่ On-site และ On-hand มีการจัดเตรียมสื่อ วัสดุ อุปกรณ์ สื่อการสอนประกอบการเรียนการสอนได้อย่างเหมาะสม มีการจัดเตรียมเครื่องมือวัดผลประเมินผลได้สอดคล้องกับรูปแบบการเรียนการสอนที่โรงเรียนจัด
ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านสำหรับการรับชมการนำเสนอในครั้งนี้ สวัสดีค่ะ